สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาลุยกับไอ้เจ้าแมคโครครับผม KUBOTA นะครับผม เค เอ็กซ์ ขีดหนึ่ง เค เอ็กซ์ เก้าหนึ่งสี่สาม Super Series นะครับผมเนี่ยใช่ไหม วันนี้ไม่แน่ใจไม่แน่ชัดครับ วันนี้จะมาลุยทำร่องสวนนะครับผมปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม Super Series X นะครับผมตัวนี้ครับผม วันนี้เรากำลังจะลุยงานแล้วครับผม เราจะมาลองดูก่อนว่า จะทำยังไง ให้ร่องสวนที่มันพอดี มาพึ่งแบบ โครงการด่วนโครงการเร่งด่วนนะครับผมวันนี้ ทีมงาน เนาะ ผมว่าจะนะ ก็ได้ ก็ได้ ก็ได้ดูเดียว ไม่เราทำเพื่อเดินเองมันเราไม่ได้ให้คนอื่นมาเดินเลย เกรอัน อะไรจะเดินทำไมมันเป็นที่ส่วนบุคคล เราไม่ เราไม่เอา
ยำหลอก
อ๋อยำเบิ้งเอาใช้วัดใช่ไหม อ๋ออันนี้ใช้แมคโครวัด ไอตัว ที่จะปั้นขึ้นมานะครับผม ว่าใช้ประมาณปริมาณประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ลองดูก่อนครับว่า จะได้ขนาดไหน อันนี้เป็นขุดเทสนะครับผมขุดเทส
พูดมันออกเป็น
อันนี้
ไม่ทำเป็นสี่เหลี่ยมบ่อัน อันนี้เอาขั้นนี้ไหม ไม่ต้องบ่
แน่
เอา เอา โอ้ดินแข็งนะเนี่ย ดินแข็งอุ้ยเต่านึกว่าเต่า <laughs> ร้อนมาก อืม โอ้ยต้นสะเดาต้นอะไรเยอะแยะเลยนี่ อันนี้เป็น
มาจะไปเป็ดจะไปมา
โพนโบราณนะครับผม
นี่เกลมาเกลมาเกลใจนี่แม่นะ
เออกันใจ
เกลใจนี่ไป
ไปมา
ไอ้ก็ที่ข้างไม่ถึงจิ้มเฮ้ย
เนี่ยคือสะเดาไม่ต้องตัดก็ได้หรอก
มาให้ในอะไรมาแน่ไอ้เกลแน่แน่นอนก็แต่จังมอนะ
เบิ่งโกลนะเบิ่งโกลเลยไม่
เบิ่งโกแล้วก็ใส่เกะในละลายยี่ก็ไปยิงโจ้
อืม
ไกลโฟเซส
นะ ก็ไปยิง
ได้จะเข้า
ก็ไปยิงโจ้กินตัวเรา
นี่เห็นไหมครับผม อันนี้เป็นการทดลองก่อนนะครับผม test test ดูก่อนว่า จะได้ดินขนาดไหนในการตักถ้าเข้าขุดร่องขนาดนี้นะครับ แอดร่องใหญ่มานะ เมตรห้าสิบบ่
โอ้นี่แมคโคร
โอ้เขาอันไหนไมโคร
คือไงเตะเบะจนจินแลเลยนู่น
อืม
จิเลยจอนจอนเบะพุดถึงนี่เลย
ขุดชนเลยก็ได้
ชนเลย
เออค่อยมาข้างนี้ค่อยมันเอา โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็กดด้วยนะครับผมอย่าลืมครับ ครับสวัสดีครับผม